แหละเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในส่วนของทางภาคเหนือนะคะพี่น้องขบวนองค์กรชุมชนนะคะนะคะเขาจัดส่งอะไรมาให้คนเมืองกรุงกันบ้างแล้วที่มาที่ไปนั้นเริ่มต้นมาได้อย่างไรวัตถุดิบต่างๆได้มาจากไหนนะคะไปพูดคุยกันกับคุณอารามศรีจันทร์ศรีสุขค่ะแกนนำเครือข่ายขบวนองค์กรชุมชนภาคเหนือค่ะพี่อารามศรีอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่พี่หลามสบายดีนะ
สบายดีค่ะ ยิ่ง ยิ่งโควิดเยอะเท่าไหร่ ยิ่งพลังมันมาจากไหนไม่รู้
<laughs> โอ้สดสดใสตลอดเลยขณะที่นครสวรรค์พี่น้องภาคเหนือก็อ่วมกันมาแล้วยังมีกระจายแบบส่งน้ำใจแล้วก็ส่งสินค้าดีๆของดีๆมาให้พี่น้องภาคกลางกรุงเทพมหานครด้วยเกิดอะไรขึ้นนะพี่หลาม
จ้ะ ก็คือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องใต้เหนือกรุงเทพ เรา เราเป็นขบวนการขององค์กรชุมชนเนาะ ก็รู้จักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะ บ้านเหนือบ้านใต้บ้านกลางรู้จักกันหมด ใครมีทุกข์ใครมียากอะไรเราก็
ครับ
อ่า เล่าสู่กันฟังตลอดเนาะ ได้เจอกันทาง อ่า ตอนนี้ก็คือได้เจอกันทางกลุ่ม กลุ่มไลน์บ้างอะไรบ้างก็ได้ถามทุกข์ถามสุขกันเนาะ ใครเป็นอะไรยังไงเนาะ
อืม
จ้ะ
อืมพอถามทุกสุขสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆ มา
ใช่ค่ะ
มา รวบรวมสินค้าข้าวของกันยังไงแล้วรู้ว่าเขากรุงเทพในเมืองใหญ่เขาต้องการอะไรยังไงบ้างจัดการยังไงครับตรงนี้
ก็ พอเราได้คุยกันก็รู้ว่าเนาะว่าส่วนใหญ่ก็คือทั้ง การทำมาหากินอาหารการกินเนาะ ก็ ก็ไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วก็เราเองก็อยู่
อืม
อยู่แถบเหนือเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องนี้เนาะ ไม่ขาดแคลน ไม่ขาดแคลน
ครับ
ตั้งแต่โควิดเที่ยวที่แล้วแล้วเราคุยกันเรื่องของจะทำยังไงให้พื้นที่ที่เรามีเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ทางอาหาร มีใครมีตะไคร้ลงตะไคร้ใครมีมะกรูดกะเพราพริกโหระพาอะไรเตรียม
ครับ
แล้วผลผลิตของโควิดรอบแรกเนี่ย มันก็ส่งผลมาถึงเที่ยวนี้ว่าเออไอ้ที่สิ่งที่เราคิดเรื่องพื้นที่สีเขียวการเตรียมอาหารไว้เนี่ย มันช่วยได้จริงๆนะ มันช่วยได้จริงๆ นอกจากอ่าเรากินกันเองเนาะปลูกเข้าไว้แล้วก็แบ่งปันกัน มีพี่น้องใกล้เคียงจังหวัดใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกัน พอเรารู้ว่ากรุงเทพพี่น้องกรุงเทพเราเป็นอย่างเงี้ย ก็ ใครมีอะไรก็ ลงระดมมาเลยมาช่วยกัน มันก็จะมีทั้งอ่าเป็นพวกที่ผัก ผักที่เราจะไปปรุงอาหารเนาะ เพราะเห็นว่าคนในกรุงเทพทำเรื่องของครัวกลาง ครัวของชุมชน
ครับ
แล้วก็ดูแลพี่น้องกัน อ้าว อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นแบบนี้ ฟัก ฟักทอง อะไรเนี่ย ก็ข้าวพริกกระเทียม อะไรข้าวหอมข้าว
ครับ
แถมด้วยสมุนไพรเรามีสมุนไพรเพราะเราก็คุยกันบอกว่าเนี่ยตอนนี้เราต้องพึ่งสมุนไพรพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะ ทั้งเอาไปทำปรุงเป็นอาหารด้วยทั้งไปทำยาด้วย
อืม
เนาะก็เป็นสมุนไพรให้เราได้ไปไปจัดการกับบรรเทาโรคเนาะ
ครับ
ก็แบ่งปันกันไปวันนั้นก็มีการคุยกันในในวงของพี่น้องของภาคเหนือไล่ตั้งแต่เชียงรายมาเลย
อา ครับ
โอ้เชียงรายนี่ค่ะเป็นของของพื้นบ้านเราเลย
โอ้
ขุดเอาตะไคร้ป่ามาขุดเอากระชายป่ามาซึ่งกระชายป่าเนี่ยความร้อนแรงของมันเนี่ยจะมากกว่ากระชายบ้าน
ครับ
เนาะ
โอ้
ก็ส่งกันเข้า
ดี ดี
ใบมะกรูดมะละกอกล้วย
อา ห้า
ส่งเข้าโอ้โหนับไม่ไม่ไม่รู้จะกี่อย่างกว่านั้นเนาะ
โอ้ ห้า
มะนงมะนาวตอนนี้มะนาวมะนาวเยอะมากผลผลิตมะนาวเนี่ยตอนนี้เยอะมากส่งเข้ากรุงเทพ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ขอให้พี่น้องก็ถามพี่น้องกรุงเทพไปว่าน้องๆอยากได้อะไร บอกน้องๆอยากได้หอมแดง
อืม
อยากได้กระเทียมอู่ภาคเราเยอะหอมแดงกระเทียม
อืม ครับ
เชียงรายแพร่น่านเชียงใหม่ มาเป็นคันรถวันนั้นไปอยู่สักประมาณแปดหรือเก้าคันรถปิกอัพ
โอ้โฮ
เข้ากรุงเทพกัน
แล้ว โอ้ แล้วมันอยู่กันหลายจังหวัดน่ะ เวลารวมของศูนย์กลางแต่ละจังหวัด หรือแต่ละภาคนี่จัดการกันยังไงอะครับพี่ลาม
โอ้ ไม่ยากเลยค่ะเชียงรายเขาก็จะเลาะตะเข็บจังหวัดของเขาลงมาเลยค่ะ มาหาหาแพ้ร่หาแพร่หาน่านทางนี้เลยนะคะส่วนเชียงใหม่มาเส้นเชียงใหม่ก็จะเลาะลำปางมา
โอ ครับ
ลงมานี่นครสวรรค์ก็จะตั้งรับอยู่ตรงนี้
โอ้
รอเป็นศูนย์รวบรวม
โอ้
เราก็โยงกับอุทัยโยงกับกำแพงโยงกับพิจิตร
ครับ
ค่ะ ก็มากันเป็นขบวน
โอ้โฮ โอ้ เรียกว่าเป็น
อยู่ทางนครสวรรค์ก็ปรุงน้ำพริกไปเลย พี่น้องเนี่ยไม่ต้องทำก็ทำน้ำพริกไปเลยน้ำพริกที่เป็นสมุนไพรเยอะๆเนี่ยทำเข้าไปเลยใส่กระปุกใส่กระปุกเข้าไป
อืม โอ้
ไปช่วยพี่น้องเรา
โอ้ โอ้ ก็เรียกว่ามีการจัดการอย่างดี เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันทำงานร่วมกันมานานเนาะ เพราะฉะนั้น
ใช่
การจัดการผลผลิต
ใช่
แปดเก้า คันรถมากรุงเทพเนี่ยไม่ยากเลยทีนี้
ไม่ยากไม่ยาก ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นน้ำใจก็หลั่งไหลมาช่วยพี่น้องกรุงเทพปริมณฑลได้รับของกันทั่วหน้าไปแล้ว ทีนี้ในส่วนของการแปล
โอ้ยดีใจเห็นสี่สิบเอ็ดชุมชนเนาะมารอของเนาะ มันเจอเจอพี่น้องแล้วมันมันเรามันตันตื้นตันใจเนาะเออได้มาได้มาหาพี่น้องได้มาเยี่ยมพี่น้องแล้วว่า
เออ
รอดปลอดภัยกันนะช่วยช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการให้กำลังใจกันไปด้วยเนาะ
ครับ
เนาะเพราะกรุงเทพมันก็แรงมากเที่ยวนี้
ครับ อืมโอ้ส่งจิตส่งใจกันมาพร้อมกับวัตถุดิบที่ส่งมาแล้วก็คนซึ้งใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับในขณะเดียวกันเลยเนาะ
จ้า
อ้าวแล้วสถานการณ์โควิดในพื้นที่แต่ละพี่น้องภาคเหนือเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับถามกลับไปที่ผู้บ้าง
ก็ ถึง ถึงแม้มันไม่ไม่เท่ากับกรุงเทพแต่มันก็ยังไม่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  ไม่บรรเทาไว้เท่าไหร่เพราะไอ้หลักการที่เขาเอาคนกลับบ้านเนาะ เขาคนกลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องตั้งรับด้วย
ครับ
เราก็ต้องตั้งรับด้วยที่จะดูแลพี่น้องที่กลับมา
อืม
อ่าพอกลับมาถึงนี่ก็พอดีถ้ายกตัวอย่างเช่นนครสวรรค์เราก็จะมีแต่แต่ตั้งครัวกลางเที่ยวที่ตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เราต้องกลับมาทำเรื่องของข้อมูลมากขึ้นใครกลับมากลับมาแล้วไปอยู่ที่ไหนกลับมาแล้วจะประสานกับใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิด
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ อืม
ศูนย์ศูนย์ในการประสานกัน กับหน่วยงานกับเทศบาลบ้างกับทางอบจ.บ้างกับทางศูนย์แพทย์บ้างก็คุยกัน
ครับ ครับ
คือไม่ให้ไม่ได้ให้เข้าบ้านคือเข้าไปตรวจก่อนเลยพอกลับมานี่เข้าตรวจก่อน้เลย
โอ
ถ้าถ้าเกิดว่าติดมี
ครับ
ตรวจแล้วติดนี่ก็คือให้เข้า ที่พักเลย
ครับ
ให้เข้าศูนย์เลย
อืม
อ่า
อ่า
สนามเลยโรงพยาบาลสนามเลยแล้วเราอยู่ทางนี้เราก็จะส่งสัญญาณกับกับพี่น้องเขาให้ว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับคนนี้
อื
บ้างอยากจะใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปไปประสานกับอ่าหน่วยที่เขารอรับอยู่แล้วก็บอกเขียนไปว่าของคนนี้นะต้องการนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อยู่อาคารนี้อาคารนี้ก็จะมีคนข้างในมารับเลยทีเราก็จะเป็นตัวกลางในการโยงเรื่องนี้ให้
ม ครับ อืม อืมโอ้น่าสนใจก็มีการจัดการที่ดีแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งที่ผ่านๆมาเนาะก็จะทำให้ปัญหาไม่รุนแรงมากไปกว่านี้นะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
อ่าแล้วครัวกลางของที่นครสวรรค์เครือข่ายชุมชนเมืองเป็นยังไงตอนนี้ยังเปิดหรือปิดอยู่เป็นยังไงบ้างครับพี่หลามครับ
ตอนนี้ปรับปรับจากการทำอาหารส่งเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำอาหารส่งแล้วค่ะแต่จะตุนเรื่องของไอ้พวก ข้าวสารอาหารแห้งค่ะถุงยังชีพเนี่ย
อืม
สำหรับกลุ่มที่บอกว่าบ้านติด
ครับ
บ้านไหนที่ติดเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยตอนนี้ครอบครัวเขายังอยู่เนี่ยค่ะเราก็จะเอาตรงจุดเนี้ยไปช่วยเหลือครอบครัวเขา
อืม โอ้
จ้ะ
โอ้ ยังมีครอบครัวที่
จ้ะก็ดู ดูตอนนี้ตัดตัดดูเฉพาะกลุ่มที่อ่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ติด ครับ
เผื่อเขาทิ้งลูกทิ้งหลานทิ้งแม่ไว้ที่บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาต้องไปอยู่กักตัวเราก็จะเป็นอ่าตัวตัวกลางในการดูแลกันก็จะมีพี่น้องแต่ละชุมชนที่เป็นทีมก็จะโคกับอ่าทางเครือข่ายเรา
โอ้
ค่ะว่าต้องการต้องการสิ่งใดบ้าง
ครับโอ้
จ้ะ
ครับเราไม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะมีทั้งคนข้างหน้าคนข้างหลังแล้วก็ดูแลกันให้ครบจบในในชุมชนเราเลยเนาะโอ้ยน่าสนใจสุดสุดท้ายในช่วงนี้พี่รามให้กำลังใจพวกเราพี่น้องชุมชนหน่อยสิช่วงท้ายเนี่ยสู้กันเหน็ดเหนื่อยกันมากแล้วเนี่ยหลายคนบอกไม่ใช่ประธานชุมชนแต่ลุกขึ้นมาแข็งขันแข็งแรงเอาเต็มที่เอากำลังกันเต็มที่เลยเริ่มอ่อนล้าแล้วพี่รามให้กำลังใจกันหน่อย
จ้ะ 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 จ้ะก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะหรือว่าในเมื่อเราทำความดีเนาะเราช่วยเหลือคนเนี่ยเชื่อได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองพวกเราให้ให้รอดปลอดภัยในเรื่องนี้นะคะอยากจะให้เราสู้ๆนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าอยู่ยาอะไรฟ้าทลายโจรหรืออะไรที่มันไม่เพียงพอนะคะส่งสัญญาณมาที่ขบวนองค์กรชุมชนของภาคเหนือเราก็จะแบ่งปันกันเนาะไม่ได้มีอะไรเยอะแต่เล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะส่งกันได้ยังไงเนาะ
ครับ ครับ
ก็ขอแล้วก็ขบวนพี่น้องภาคเหนือทั้งหมดขอเป็นกำลังใจให้ทุกพี่น้องทุกภาคเลยแล้วก็ทั้งที่อยู่ในกระบวนการเราหรือไม่อยู่ก็ตามแต่นะคะก็ขอให้
อืม ครับผม
ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเนาะเราคงคิดว่าวันนี้เนี่ยมันต้องมีฟ้าที่เปิดฟ้าที่ใสให้กับเราสักวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะ
ครับผม
สู้ๆกันนะคะอย่ายอมแพ้นะ
ครับ
นะคะ
ได้กำลังใจเยอะเลยขอบคุณพี่อารามศรีจากสุขศรีเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณและขอให้สุขภาพแข็งแรงของพี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ พิธีกรดำเนินรายการก็สู้ๆนะคะ
ครับ ครับผมขอบพระคุณครับพี่รามครับเช่นกันครับสวัสดีครับ โอ้โห
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะกำลังใจจากพี่น้องเครือข่ายขบวนองค์กรทั่วประเทศเลยนะคะที่หลั่งไหลกันเข้ามานะซึ่งกันและกันทั่วทุกภาคเลยทีเดียวค่ะ
อืม